สวัสดีครับพี่น้องครับ
สวัสดีครับ
ก็ มาอีกครับมื้อนี้คลิปใหม่หลังจากที่มาคลิปที่แล้วนะครับเฮามาเมื่อนั้นผมมาเบิ่งเพิ่นเริ่มต้นใส่มื้อนี้มา
ฉีดพ่นจะมาฉีดให้เบิ่งมื้อนี้
สิมาติดตามผลนะครับ หลังจากที่ใส่ไอ้เวิร์แพนไคโตซานไปแล้วนะครับต้นเนี้ย ยางพวกนี้มันเป็นยางหน้าตายนะครับ ที่กรีดแล้วมันบ่ออก วันนี้ หลังจากที่ฉีดพ่นไปแล้วสิมาติดตามผลเบิ่งว่ามันออกบ่ มันใส่ได้หรือบ่สมกับคำโฆษณาบ่สมกับคำคุยบ่ นะครับ ซึ่งไปใส่แล้ว
มื้อนี้สิมากรีดให้เบิ่ง
รู้สึกว่าจากเปลือกแข็งๆกะสีนิ่มลงแม่นบ่ครับ
นิ่มขึ้นบ่แม่นนิ่มลง
นิ่มขึ้นนิ่มขึ้น เนาะ จริงๆแล้วเนี่ย ตอนนั้นมันพัดใบตอนนี้ยางมันเริ่ม ใบมันเริ่มสีแก่แล้วนะครับ แต่ว่าส่วนอื่นเขาก็ยังบ่ทันได้เปิดดอก แต่ส่วนนี้ เพิ่นบ่ปิด ผมก็เพิ่งสิรู้ไอ้เหตุผลคือกันว่าเป็นหยังเพิ่นยังบ่ปิดเพราะเพิ่นต้องใช้เงินนะครับ อันเมียน้อยเพิ่นคลอดเมียน้อยเพิ่นออกลูก เพิ่นก็เลย <laughs> กรีดอยู่อันตลอดนะครับ เพิ่นก็เลยปิดบ่ได้
เอ้ย
จำเป็น
เขามียาดีเขาก็เลยบ่ปิด
<laughs> มีตัวนี้นะครับเวอร์แพนไคโตซานเนี่ยที่จะมาแนะนำให้พี่น้อง
เขามีตัวช่วย
ใช้เบิ่งนะครับ มันเป็นโปรตีนพืชนะครับ มันเป็นโปรตีนพืช ผมมักอย่างเดียวคือ มันบ่เป็นพิษกับสิ่งแวดล้อมนะครับ ผมมักตรงนี้แหละที่ว่าใช้แล้วมันก็ได้ผลดี แล้วก็บ่เป็นพิษกับ สิ่งแวดล้อมส่วนข้างๆรอบๆกันนี่ก็บ่ต้องไปห่วงนะครับบ่ต้องเป็นย่าน เพราะว่ามันบ่เป็นพิษกับไผนะครับ จังใดก็คือบ่สิบ่ทะเลาะกันนะครับกับส่วนข้างๆ แล้วสิ ทดสอบนะครับพิสูจน์เบิ่งว่า มันออกบ่ต้นนี้แหละเอาต้นนี้แหละต้นที่ว่ายางหน้าตายต้นนี้แหละครับที่มัน
เอาลูกอะ อยากกินเลยเด้
มันบ่ได้กรีดมาโดนแล้วมันพักไปโดน ก็เลยอ่ะให้เพิ่นลอง ทดสอบเบิ่งครับ
รอไปทานน้ำยางกูจะช่วย
ลองเบิ่งนะครับ ลองเบิ่งนะครับ หลังจากที่พักไปโดน เพราะว่ายางมันหน้ามันตายมันกรีดบ่ออก
อันนี้เป็นเวลากรีดของมันครับไอ้ยามกลางเว้น
ตอนนี้บ่ายโมงครับบ่ายโมงบ่ายโมงก็ที่จริงบ่แม่นเวลากรีดยาง
เบิ่งมันจะออกดีซ้ำใด
แต่ว่ามื้อนี้เราสิมาลองพิสูจน์เบิ่งนะครับ นะไหลครับไหลปกติแล้ว ไหลปกติแล้ว
เบิ่งตัวนี้ให้ไป
ไคโตซานเวอร์พัน
ถ่ายเบิ่งว่าอันนี้ ใส่ปุไหม เดี๋ยวมื้อแลงสิมาให้เบิ่งอีกว่ามันสิออกลายซ้ำใด
อ๋อเดี๋ยวมาเบิ่งมาอีกมันมา อันนี้ทดสอบเบิ่งก่อน แล้วเบิ่งต้นต่อไปต้นต่อไปครับต้นต่อไป ดึงแห้งหลายดีดตาซะละ
อันนี้ก็โปะไหมบ่ให้บ่มีน้ำยาง
เอาลองมาดูลองมาดู มันตายเบิดแล้วหน้ายางแถวนี้ เปลือกก็นิ่มเนาะโอ้กลิ่นง่ายเนาะ กลิ่นง่ายเนาะ ไหลวะมีน้ำยางสม่ำเสมอแล้ว
หมูกำลังไหลจุออกมา
ออกปกติแล้วครับออกปกติแล้ว อันนี้ไส้จริงนะครับไส้จริงเกือบที่เบิดขวดแล้วนะ จริงๆแล้วมันใส่ได้กับ พืช แทบทุกชนิดนะครับเห็ดก็ใส่ได้นะครับพวกผู้ใดปลูกเห็ดก็ใส่ได้
พืชผักผลไม้
ครับไม้ดอกไม้ผล ได้หมดนะครับแต่นี่แค่ ยางนี่เพิ่งเสียมาลองใส่นะครับ ได้ผลที่กัน อยากแนะนำให้ ใส่ครับอยากแนะนำให้ใส่เพราะว่ามันดีเลยมันบ่แม่นสารเคมีนะครับมันบ่เป็นพิษ มันบ่มีอันตรายต่อ พวกสัตว์นะครับพวกสัตว์หรือพวกสิ่งมีชีวิตอื่นๆนะครับ
หิวน้ำก็กินแค่น้ำได้เพราะมันกินได้
กินได้บ่
กินได้
กินแค่น้ำบ่ได้มันกินเมาแฮะ
กินแบบในขวดได้แบบเป็นผงกินบ่ได้เลย เพราะมันดำคือถ่าน
สองต้นนี้แน่นอนครับมันบอกที่ว่าหน้ายางมันตาย ต้นใหญ่ๆ ต้นใหญ่ๆแต่ว่า
นี่ไงมักหน้าตายมันออกลาย
มักจะหน้าตามันออกหลายเนาะออกหลายคนแล้วมันก็ คิดไปคิดมากก็บ่ออกไปจะซื้อ หาน้ำต้นก็ออกหัวออกหางเนาะเห็นบ่ออกหัวออกหาง มันสิบ่ออกตรงกลางมันสิ น่ะออกปกติแล้วออกปกติแล้ว
ยามกลางเว็นมันบ่คักคือกลางคืนนะอากาศมันร้อน
มันบ่แม่นเวลากรีดมันเนาะจริงๆมันต้องกรีดตอนเช้าๆ
กลางคืนอากาศมันเย็นมันจังออกหลาย
อากาศมันนี่ก็ร้อนอยู่เลย
เบิ่งว่ามันสิย่อยดุนปานใด เดี๋ยวมื้อแลงยังมาเบิ่งอีกเทื่อนึง
ประมาณ ครับผม
จะมาให้เบิ่งตอนกรีดไว้ตอนบ่าย
บัดนี้นะครับเดี๋ยว
ว่ามันออกบ่ออก
ผมเปลี่ยนชุดใหม่แล้วนะครับหลังจากที่ กรีดมาแล้วยามช่วงยามเว้นเนาะ ตอนนั้นเราไปกรีดบ่ายโมงกว่าๆตอนนี้5 โมง
ตอนบ่ายโมงครึ่ง
5:50ครับ5:50 5:50แล้วเดี๋ยว
จะพาไปเบิ่ง
เราจะไปเบิ้งผลงานนะครับ
ว่ามันออกหลายส่ำใด
ว่ายางมันออก
กรีดยามกลางเว็น
หรือบ่ออกจังใดนะครับและ อันนี้บ่แม่นยางที่กรีดปกตินะครับยางที่หน้าตายแล้วก็พักไว้ตั้งโดนแล้วก็เพิ่งมาพ่นตัวนี้นะครับพ่นตัวนี้ปุ๊บ แล้วเราก็มาเพิ่งที่มากรีดใหม่ เมื่อนี้นะครับสองต้น หลังจากที่เราผ่านไปเกือบครึ่งมือครึ่งค่อนมือแล้วแหละเนาะครึ่งมือค่อนมือแล้วล่ะ
3 ชั่วโมงกว่า
เดี๋ยวตามผมมาเบิ้งครับว่าไอ้ยางสองต้นที่กรีด
3-4ชั่วโมง
ว่างช่วงบ่ายโมงกว่าๆน่ะ มันจะเป็น
มันจะออกดีส่ำใดกรีดยามกลางเว็น
มันจะออกหลายส่ำใดเดี๋ยวไปเบิ่งครับตามผมมาตามผมมา
กรีดให้เบิ่งใส่ยางของนี้
สองต้นนี้ นี่คือต้นแรกครับนี่คือต้นแรก ต้นแรกที่เรากรีดไป
เอ้มาสอบ
ครับ
เบิ่ง
ยังยศอยู่ครับยังยศอยู่ยังบ่เซายศยังยศอยู่
ยังย่อยอยู่
นะเห็นปะ เนี่ย
ทำมันออก
เนี่ย
อากาศมันเย็นๆ
จริงๆแล้ว เฮากรีดนี่เป็นเฮากรีดยามมื้อเว้นเนาะแต่จริงๆแล้ว
อย่าเอียงมันเปื้อน
แต่เวลากรีดจริงๆแล้วมันบ่แม่นเวลากรีดมันกรีด
มันเปื้อนปุ๊อย่าไปเอียงมัน
ช่วงกลางคืนหรือช่วงดึกๆตอนก่อนที่แจ้งครับ
อันนี้
การกรีดยาง
มากรีดให้เบิ่งยามเว้นซื่อๆว่ามันออกบ่
ครับเดี๋ยวไปเบิ้งต้นที่สองเดี๋ยวไปเบิ้งต้นที่สองอันนี้ต้นแรกครับต้นแรกมาเบิ้งต้นที่สองครับ อันนี้ต้นที่สองครับ นี่ครับผลที่ออกมาเนี่ย
เฮ้ยยางมันย่อย
เอ้ยยังย่อยอยู่ยังย่อยอยู่
ถ่ายในนี้ถ่ายในนี้เอา
นะครับ
แล้วเบิ่งของเก่าที่จกออก
เกือบครึ่งเกือบครึ่งครับเกือบครึ่ง
2 มีด
เกือบครึ่ง
2 มีดที่กรีดไปจกออกไว้อัดก้นมัน แล้วก้อนใหญ่ส่ำใด
นี่แหละครับ นี่แหละครับผมอยากแนะนำให้พี่น้องใช้ ทดสอบลองใช้เบิ่งครับไอ้ เวิลด์แพลนท์ ไคโตซานเนี่ยครับผมว่ามัน ก็โอเค
ไปเบิ่งข้างล่าง
แต่ถ้าเกิดว่าพี่น้องสนใจนะครับอยากได้ก็เบิ่ง เบอร์โทรได้ตามใต้คลิปนะครับใต้คลิปข้างล่างเดี๋ยวมีเบอร์โทรให้นะครับ คลิปนี้ก็คือเอาแค่นี้สักก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยว
มันค่ำแล้ว
มันจะค่ำก่อน
มันมีแสงแล้ว
ตอนนี้มัน5 โมงกว่าครับไอ้ใบยางมันเริ่มที่สิหนามันเริ่มที่จะค่ำเดี๋ยวจริงๆแล้วข้างนอกมันก็ไม่ทันค่ำดอก
สิ6 โมงแล้วนี่ สิ 6 โมงแล้วมันบ่มีแสงแดดแล้ว
มันค่ำเพราะว่า ใบยางมันเริ่มที่หนาซื้อโอเคครับผมสำนี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ